สวดมนต์ความเพียร บัดนี้วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ สิบเจ็ด ที่ข้าพเจ้านายสุจักร การันเจขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรัง ปะรินิพพุโต คุเนหิ ทะละมาโน ทานิ ปาระมีหิ จะ ทิสสติ ยาวะชีวัง อะหังพุทธัง ธัมมัง สังฆัง สะระณังคะโต ปูเชมิ รัตนะตะยัง ธัมมัง จารามิ โสทินา สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกวาเลสุอัตตลา คัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสักขโมคทัง สักเคกาเม จรูเปคิริสิกรตเตจันตลิเควิมาเนทีเปรัตเทจะคาเมตลุวนาคหาเน เคหาวทุมหิเขเตภุมมาจยันตุเทวาชลถาลาวิสเมยขคันธพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวราวจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโลอายัมภทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมภทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมภทันตา สี่ บทสวดปุพพภาคนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสาจวะเจนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสาจวะเจนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสาจวะเจนะโสทิเมโหตุสัพพทา เจ็ด บทสวดติรัตนปณามคาถา พุทธังนะเมรัตนะภูตสรีระจิตตังธัมมังนะเมรัตนะภูตวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนะภูตสุสีรัตถิถิเอตังนะเมริ เอตังนะเมติรัตนังรัตนัตยะวหังสัมมาสโมสริตะวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยายะยุตตะคุณโยควะสัปปะวตัง อสุมิตยัมหิปิตเถวะยถาติทันเทเอกังวินาต ทิตะเลสมะสัมภเวนะ โลเกกทาจิจะ จิเรนจะปาตุ ภูตัง คัมภีรญาณวิสยังอติทุทธสัทถังวิญญูหิ ปันทิตชนะ ปันทิตชะเนหิวิชัญญรูปังโลกัมหิเกหิจิกะถันจุปรัพพนียังเกสันจิสุถุวิธิตังคุณกายตายะนาเมหิเอวะชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปัสสตัง มนสิสุทธปัสสาทฐานังปุญญัติกานะมะสมุตตมะปุญญ ปุณณภูมัง ทุกขาปมุจจนะมุขสรณังคตานังปูชาละเหสุ ปะระมังอภิปูชเนยังนิพพานัสสจิกิริยายุปนิสสยถังสัมมากิเลสมะละ โสธนะสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสเลหุปะเสวะ ปะเสวะนียังปาเนหิจาปิสรณังคมนียะเมวะตัสมาหิตัง ติรัตนังสรณังคตัมหะ รัตตินทิวังคณเนสุนมัสสมานาปูเชมะจาปิสสตังสุปสันนจิตตาตัฏฐานุปาลิจริยาสทารตาจะปุญเยนะตัฏฐสุกะเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัติโหตุ โยเจทะธัมมวินะยัมหิปมาณภูโตโลกุตตราภิสัมมโยนิยโตสุโพชัง ตัสโสปะนิสยจะยายะอายัมปิโหตุวัตถุตะเยปริจิโตสุปสาทกาโล แปด นมการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหมลาปกาโถสามังวพุทโธสุขโตวิมุตโตมาลาสปาสาวินโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกาชนาฐานจะวินายการจะ ตันเตชะสาเตเชสีทิโหตุสาพันตรายาจวินาสเมนตุธัมโมทโชโยวิยตาสัสสัตถุคาเสสิโลกาสวิสุทธิมาคังนิยานิโกธัมมทลาสธาลีสาตาวโหสันติกโลสุจินโนธัมมังวรันตังเสียสานามามิโมหะปะทารังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตเชสีทิโหตุ สัพพันตรายาจวินาสเมนตุสัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลกาสปาปูปกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวาขาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิลสานามามิพุทธานุพุทธังสัมมสีลทิทิงตันเตชะสาเตชยสีทิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุเก้าบทสวดนโมการอัฏฐกคาถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธรรมาสสวาขาตาเสวเตนิทนโมมหาสังฆาสาปิ วิสุทธศีลทีทิโนนะโมโอมาตายาลาทาสารตนาตยาสสาธุกังนะโมโอมกาติตาสตาสต ตาส วาทุตยาสปินะโมกาลาปภาเวนะวิคาชันตุปาทวานะโมกาลานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมกาลาสะ เตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา สิบบทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสะเกสุหรติกปิลวาทุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสาติงปัญจมาเตหิภิกขุสเตหิสาเพเหวะระหันเตหิทัสหิจโลธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปิตาโหนติภควันตังศาสนายภิกขุสังฆัญจาตโขจตุนังพุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตัสโหสิอายังโขภควาสาเกสุเวรติกปิลวาทุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิง ปัญจมาเตหิภิกขุสเตหิสาเพเหวะระหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิ เทวตาเยปุเยนะสันนิปริตาโหนติภควันตังทัสสนายภิกขุสังฆัญจยันนูนามยามปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกคาถาภาเสยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยถาปินามะพะละวาปุริโสสัมมันทิตังวาพาหังภาษาเลยยาภาษาลิตังวาพาหังสัมมินเชยเอวเมวสุทาวาเสสุเทเวสุอันตราหิตาภวโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอาทังสุเอกมันตังหิตาโขเอกาเทวตาภวโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยภาวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตมหะอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวาปราทิสังคันติอัตโขปราเทวตาภวโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตาตระภิกขโวสมาทหังสุติตังอัตโนชุกามกังสุสารสีวเนตานิคเหตวาอินทรียานิราคันติ ปันถิตาติอัตโขปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาเฉตวาขีลังเฉตวาปริคังอินทขีลังโอหาจัมมเมชาเตจรันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสนังคตาเสนะเตคมิสันติอปายภูมิปหายมานุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติระโขภควาภิกขุอามันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโสโลกธาตุสุเทวตาสันนิปริตาหนติตถาคตังทัสนายภิกขุสังคัญจเยปิเต ภิกขเวอเหสุงอติธรรมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิวันตานังเอตปรเมเยวเทวตาสันนิปริตาอเหสุงเสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวปริสันติอนาคตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิวันตานังเอตปรเมเยวเทวตาสันนิปริตาปริสันติเสยถาปิไมหังเอตระหิอาจิขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาสสาทุกังมนสิกโรทภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุปโตปัจจโสตุงภควาเอตทโวจะกิโลกมนุกัสสามิยถภูมาตถาศิลาเยสิตากิตขะปรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวสันลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนาสาสุทาวิปสานมนาวิลาวิญโยปัฏเทยตวาวเนกาปิรวัตเวสโตอมเทสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาตภิกขโวเตจาตาปมะกลุงสุตวาพุทธาสาสนังเตสัมปตุรุยานังอามุสานาสาสนังอเปเกสตมาทาคุงสาสังอาทาสาตลิงสตังเอเกสาสานังอมนุสานามาสสงอเปเกนันตมาทาคุมิสาลภาพุทธาอาหุงตันตสะพังอภิญญายาภวาคิตวานาจากุมาตโตอมติสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาตภิกขโวเยวหังคิตยิสามิกิลาหิอนุปโส สัตตสาสาวายาขาภุมากาปิลวาทวาอิทิมันโตชิมันโตวันนวันโตสาสิโนโมทมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังสาสาชาชาสหัสสาเหมวตายาขานานาตวานิโนอิทิมันโตชิมันโตวันนวันโตสาสิโนโมทมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังสาตาขิลาติสหัสสายาขานานาตวานิโนอิทิมันโตชิมันโตวันนวันโตสาสิโนโมทมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสสะ โสรสาสหสายาขานานาตวานิโนอิทิมันโตชื่อมันโตวันนวันโตสาสิโนโมทมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญหาตายาขานานาตวานิโนอิทิมันโตชื่อมันโตวันนวันโตสาสิโนโมทมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโลราชากิโกเปปุลสันนิเวสนังพิโยนังสะสัง สัตตสหัสสังยาขานังปยิรูปัสติกุมพิโลราชากิโกโสปาคาสมิติงวนังปลุปุริมันติปุริมันใจสังราชาทัตระโถปสาติคันธปานังอาธิปติมหาราชาอาสาสิโสปุตตาปิตาสภาวโว อินทนามามหาภลาอิทิมันโตชื่อมันโตวันนวันโตสาสิโนโมทมานาภิกขามุงภิกขุนังสมิติงวนังทกินันเดสังราชาวิรุณละโหตัปสาติกุมภาดานังอาธิปติมหาราชาสาสิโสปุตตาปิตาสภาวโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชื่อมันโตวันนวันโตสาสิโนโมทมานาภิกขามุงภิกขุนังสม ภิกขูนังสมิติงวนังปาจิมันเตสังราชาวิรูปักโขปสาสติคณาคานังอาทิปติมหาราชาสาสิโสปุตตาปิตาสภาโวอินทนามามหาปลาอิทิมันโตชิมันโตวันวันโตทัสสิโนโมทมานาภิกาโมภิกขูนังสมิติงวนังอุจรันเตสังราชากุเวโรตปสาสติยาขานังอาทิปติมหาราชาสาสิโสปุตตาปิตาสภาโวอินทนามามหาปลาอิทิมันโตชิมันโตวันวันโตทัสสิโนโมทมานาภิกาโมภิกขูนังสมิติงวนัง ปุริมาหิสังตตลาโถทักขิเนนวิรุณหโก ปัจฉิเมนวิรูปักโขกุเวโรอุตรังหิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลหิสาทาทานละมานาอาทังสุวเนกาปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสถามายากุเตนถุเวเตนถุวิภูจวิมุโตสาจันทโนกามเสโทจกินมันถุนิมันถุจัปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตติจิตเสโนจะคันธาโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวติมพลูสุยวาจสาเอเตจันเยจราชาโนคันธภาสาราชุปิโมทมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังอถาคู นาภาษานาคาเวสาลาสาตาชกากามลาสตลาอาคูปายาคาสายาติปิยามุนาตตาถาจอาคูนาคาสาสิโนเอราวันโนมหานาโค โสปาคาสมิติงวนังเยนาคราเชสาสาหรันติทิพาทิชาปากิวิสุทธจักขู เวหายาสาเตวนมาจปัตตาจิตราสุปันนาอิติเตสนามังอภยันตถานาคราชานามาสิสุปันนโตเขมวคาสิพุทโธสันนหาหิวาจาหิวันตานาคาสุปันนาธนมกังสุพุทธังทิตาวิสาเทนะสมุทังอตุลาหิตาภาตโลวัสวเสติอิทิมันโตเอสสิโนกาลกัญชามาวิสมาอตุลาธานเวคทาวิปจิติสุจิติจิปหาราโทนามุจิสหตตันจะผลิปุตตานังสัพเพวิโรจนามกาสนาหิตวาปริงเสนังลาหุภาธมุปาขมุงสมโยธานิพาทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเทโช ปฐวีจะเทโชวายโยตถาขมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมยสาธเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวาสาสิโนเสเตสตากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิจิมันโตชิมันโตวันนวันโตสาสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสาลีจะสมาจตุเวยมาจันทสุวนิสาเทวาจันทมาคูปุราขิตาวิยสุวนิสาเทวาสุยามาคูปุราขิตานาคาตานิปุราขิตวาอาคูมันทวราหกาวสุนังวัสโวเสโทสาโกปาคาปุรินทโทเสเตหทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชิมันโตวันนวันโตทัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนาถาคูสบูเทวาธรมาคิละ คิสิขาลิวาลิตกาจโรชาจอุมาปุปฏิภาสิโนวรุณาสาธรรมาจาตุตาจเนชกาสุเลอาลุจลาอาคูอาคูสเนสิโนสเตเตหาทากายาสัพเพนานาตวันนิโนยิมันโตยิมันโตวันนวันโตทัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสมานามหาสมานามานุสามานุสุตมาขิตาบดุสิกาอาคูอาคูมโนปุสิกา อาถาคูหโยเทวาเย จะโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวาสสิโนเสเตหะทากายาสัพเพนานาตวันนิโนชิมันโตชิมันโตวันวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุมหาลุนาอาคูเวคณาสาสวทาตะคายหามปะโมขาอาคูเทวาจักขณาสรามาตาหะละคชามิตคาเตทัสสิโนทายังอาคาปชุโนโยหิสาอภิวาสติเสเตหะทากายาสัพเพนานาตวันนิโนชิมันโต อิทิมันโตชิมันโตวานวันโตทัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาสิตายามากัตกายาสัสสิโนสัมมิตกาลามเสถาโชตินามาจาสวานิมาลติโนอาโคทาโคปรินิมิตาทเสเตหรากายาสัพเพนานาตวานิโนอิทิมันโตชิมันโตวานวันโตทัสสิโนโมทมานา อภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสัทเทเตเทวนิกายาสัพเพนานาตวานิโนอิ สัพเพนานาตวานิโนนามานุเยนะอาคันชุงเยจันเยสหิสาธาปวุจจาติมาคีลังโอคตินิโอคตินมนาสวังทะเคมุขตลังนาคังจันทังวาอธิตายิตังสุธรรมาปรมาโตจะปุตตาอิทิมโตสาสาสานังกุมาโรติโสจะโสภาคาสมิติงวนังสาสพระมโลกานังมหาพระมาพิติตติอุปปันโนชิมันโตปิตมากายโยสาสิโสเสตอิสลาอาคูปัจเจกวัฏวติโนเตสันจะมาชโตอาคาหาลิโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพามะเกมะเสนาอภิกามิปัสสกันหาสามันทิยังเอตคันหาพันธาราเคนะพันธมันตุโวสมันตาปริวาเลธรรมโวมุจิตโคตินังอิติตาสามหาเสโนคันหาเสนังอเปเสอิปานินาตรมหาจาสลังกัตวานเพระวังยถาวุสโกเมโคทันยันโตสวิจุโกตถาโสปัจจุทาวจิสังกุโธ อาสยัง วเสตันจะสัพพังอภิญญายาวะขิตวานาจักขุมาตโตมริสัทธาสาวเกสารเนระเตมาเทนาภิกันตาเตวิชานาติภิกขโวเตจาตปมะกลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังวิตราเคหิปะกามุเนสังโลมัมปิอินชยุง สัพเพวิสสังฆามาพยาติตาสสิโนโมทันติสัพพุเตหิสาวกาเตทะเนสุตตาติสิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตังอเสวนาจะพารานังปันหิตานันจะเสวนาปูชาจะพุทธนิยานังเอตมังคลมุตตมังปฏิรูปเททวาโสจะปุเพจะกตปุญญาตาอาตะสัมมาปณิธิจะเอตมังคลมุตตมังพาหุสาจันจะสิปัญจะวินโยจะสุสีขิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตมังคลมุตตมังมาตาปิตุปทานังพุทธทาราสสังขโหอนาคุลาจะกัมมันตาเอตมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจยาตกานันจะสังขโหอนวาชานิกัมมานิเอตมังคลมุตตมังอารติวิรติปาปามาชปานาจะสัญญโมอาปมาโทจะธรรมเมสุเอตมังคลมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุสีจะกตัญญุตา กาเลนะธรรมาสวนังเอตมังคลมุตตมังขันติจะโสวจาสตาสมนานันจะทัสนังกาเลนะธรรมสากาชาเอตมังคลมุตตมังตโปจะพรหมจริยันจะอริยสัจจานิทัสนังนิพพานัสสจิกิริยาจะเอตมังคลมุตตมังพุทธัสสโลกธัมเมหิจิตตังยาสนากัมปติอโศกังวิสังเขมังเอตมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกตวานาสาพาธมะ ปราชิตะชิตา สัพพะ ธมะปราชิตาสัพพัตโสถิงขาฐานติตันเตสังมังคลมุตตมันติสิบสองบทสวดรัตนปริต ยังกินจิวิตังอิทวาหุลังวาสาเคสุวายังรัตนังปณิตังนโนสมังอาทิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิลาคังอมตังปณิตังยถาเสขาสักขยมุนีสมาหิโตนเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยังพุทธเสโธปริวานเยสุจิงสมาธิมานันตริกายมาหุสมาธินาเตนะธัมโมนวิสติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอาตสตังปสาทา จัตตาริเอตานิยุคานิโหนิเตทักขิเนยาสุกตาสาสาวกาเอเตสุทินานิมหาภลานิธรรมปิสังเครัตนังมณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสสาทันเหนะนิกามิโนโคตมสาสนามิเตปฏิปตาอมตังวิไคหราตามุทานิพุติงพุนธมานาอิธรรมปิสังเครัตนังมณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังระวังนาทีสัมภวังวิรัตจิตตายติเกภวสมิงเตขินพีชาวิรุณหิฉันทานิพันธิทีรายทายัมปฏิโปอิธรรมปิสังเครัตนังมณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ สิบสามบทสวดธรรมบทสหัสวรรคอัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตราปชาอัตทันตาสะปโปสสะนิจังสัญญตะจาริโนเนวเทโวนคันทโพนะมาโลสหพรหมุนาชิตังอปชิตังกายลาตถารูปัสสะชันตุโนสิบสี่บทสวดเกสปุตตะสูตรภาสิตมิทังเตนะภควตาชานตาปัสสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถะตุมเหมาอนุสเวนะมาปะลัมมะ ปะลายะมาอิติกิลายะมาปิตะกะสัมปะทะ กะปิตะ กะสัมปะทาเนนะมาตะกะเหตุมานายะ ขะเหขะเหนะมาอาการะ ปริวิตเกนะมาทิฏฐินิชานะขันติยามาภพรูปตายะมาสมโนโนคลุ ยะธาตุเมเหอัตตนาวะชาเนยาทะอิเมธัมมาอกุสลาอิเมธัมมาสาวัชชาอิเมธัมมาวิญญูคระหิตาอิเมธัมมาสมตตาสมาทินนาอหิตายะทุขายะสังวัตันติอาถาตุเมเหปัชชะเหยาทะ ยะธาตุ ตุมเหอัตตนาวะชาเนยาทะอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาอนะวัชชาอิเมธัมมาวิญญูปัสสัทธาอิเมธัมมาสัมมัตตาสมาทินนาหิตายะสุขายะสังวัตันติอาถาตุเมเหอุปสัมปัชชะวิหะเลยาถาติ สิบห้า บทสวดอุปเนยยสูตร อุปเนยติชีวิตมัปปมายุง ชลูปนีตัสสะนะสันติตานาเอตังพยังมะระเนเปขมาโนปุญญานิกยิลาถะสุขาวะหานิอุปเนยติ ชีวิตมัปปมายัง ชลูปนีตัสสะนะสันติดานาเอตังพยังมะระเนเปขมาโนโลกามิสังปะชะเหสันติเปโข โยทะกายเยนะสังยะโมวาจายะอุทะเจตสาตังตัสสะเปตัสสะ สุขายะโหติยังชีวะมาโนปะกะโรติปุญญังธัมโมหะเวรคติ ธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะ ทุคติงคัจฉติธัมมจารีสัพเพสังขาราอนิจจาติยถาปัญญายะปัสสติอัฏฐนิพพินทติทุกเขเอสะมะโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายะปัสสติอัฏฐนิพพินทติทุกเขเอสะมะโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายะปัสสติอัฏฐนิพพินทติทุกเขเอสะมะโควิสุทธิยา สิบหก บทสวดอปัณณกชาดก อปัณณกัตถานะเมเกทุติยังอาหุตักขิกา เอตทัญญายะเมธาวีตังคันเหยะอปัณณกัง พะหุงเวสรณังยันติปัพพตานิวนานิจะอาลามะลุขะเจตยานิมุมนุสสาพยตชิตาเนตังโขสรณังเขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมาคัมมะ สัพพทุกขาปมุจจติโยจะพุทธันจะธัมมัญจะสังฆัญจะสรณังคโต จัตตาริอริยสัจจานิสัมมปัญญายะปัสสติทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขัสสะจะอติกมังอริยันจะอัฏฐังคิกังทุกขูปะสะมะคามินังเอตังโขสรณังเขมังเอตังสรมุตสรณมุตตมัง เอตังสรณมะเอตังสรณมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อติงตา อตีตัง นานวาคเมยะ นะปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาตีตังปะหินันตังอปปัตตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนัญจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปปังตังวิธามานุภโลหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นในธรรมนั้นๆได้ ไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเฉวะกิจจมาตัปปังโกชัญญามะรังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แลใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังคลันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมะตันทิตังตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอจิคเตมุนิติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบแปด บทสวดภิณหปัจจเวกขณปาฐะแปล ชราธัมโมมหิชราอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณธัมโมมหิมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิ มนาเปหินานาภโววินาภโว เราจะเว้นเว้นต่างๆไว้แต่ได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมหิ กัมมัทายากัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโน เรามีกรรมของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นผู้อาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาโทวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทก็ต้องได้รับผลของกรรมของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจจเวกขิตัพพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขาปาตาจนิทุกขาพยาปาตาจนิพยาโสกปาตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจามิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทันตุสัทธายะสีลังราคันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุขัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอทันตานันจะเตเชนะข้างพันธามิสัพพะโส ยี่สิบ บทสวดเทวตา ปัตติทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานาคาถาโยพนามาเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิคะเลเตหิงเตหิงตาธรรมทานเนนะปวันตุตุภูชิตา โสถิงกโลนเตทวิหารมันทะเลเทราจะมาชานวกาจะพีขโวสารามิกาทานปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิขมาติสลาสัปปานภูตาสุกิตาภวันตุเตชะลาภุชาเยปิจันทลัมภวาสังเสจชาตาอัทโวปาติกานิยานิกังธรรมวลังปฏิจเตสัพเพปิตุขาสกโลนุสังขยังท้าตุติลังสตังธัมโมธรรมทลาจะบุคลาสังโฆโหตุสมาโควาอัทายะจาหิตายะจาอัมเหระคตุสัทธัมโมสัพเพปิธรรมจาริโนวุทิงสัมปะปุเนยามาธัมเมอริยปเวทิเต ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพะปฏิทานาคาถาแปลหันธรรมยังปฏิทานาคาถาโยพนามาเส ปุญญสิธานิก กตัสสะญาณัญญานิกตานิเม ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณ ขอจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ เตสัญจะภาคิโนโหนตุสัตตานันตาปะมานะกา และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว เยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโย คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ทิฏฐาเมจาปะ ยะทิฏฐาวา อัญเยมัชฌตะเวริโน ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง สัตตาติฏฐันติโลกัสมิงเตภุมมา จตุโยนิกา และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่ ปัญเจกะจะตุโวกาลา สังสะรันตา ภวาภเว มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ ยาตังเย ปัตติทานัมเม สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว อนุโมทันตุเตสยังเยจิมัง นัปปะชานันติ ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ เทวาเตสังนิวาทยุง ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น มยาทินนานะปุญญานัง อนุโมทนะเหตุนา เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว สัพเพสัตตาสัทธาโหนตุ อเวราสุขชีวิโน เขมัปปะทัญจะปะโปนตุ เตสาสาสิชะตังสุภา ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอนุพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ